นอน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 เหนืออุ้ยอะไรอะน้องน้อง จะมาชนพี่ทำไมอย่ามายุ่งกับพี่ สำหรับวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ตัวเองในโหมดจัดอันดับหน่อยละกันนะครับ ถึงแรงตอนนี้อยู่แค่บรอนซ์สองเท่านั้น แต่บอกเลย ฝีมือระดับแรง Diamond ดูชื่อแล้วก่อนเป็นยังไงนัก YouTube โอ้โหทันได้ยังไงครับเนี่ย จริงๆต้องมีคนแย่งไปเล่นก่อนแล้วนะชื่อเนี้ย มาโอ้โหมาทุกคนเตรียมพร้อม five four three อ่ะเดี๋ยวมันไม่แค่สามเออออกแรง <laughs> ออกตัวแรงกว่าเพื่อนแต่โดนแซงเนี่ยนะอืม drift มา drift สวยๆครับ drift สวยๆเอ้ยเอ้ยไนตรัสไนตรัสมาเลยครับไนตรัสมาเลยครับ อืม drift เก็บ stack drift เก็บ stack กันหน่อยนะครับอืมตรงนี้เราอยู่ที่สามนะครับอุ้ยอะไรเนี่ยรถพวกคุณมันจะแรงเกินไปแล้วนี่เป็นไงมาแรงแซงทางโค้งมาอันดับหนึ่งเลยครับ อันดับหนึ่งเลยครับผมอืมโอ้โหโดนแซงโดนแซงคืนโดนแซงคืนซะงั้นโอ้โหรอบเท่าไหร่รอบที่สองครับผมแข่งกันสามรอบนะครับมา drift สวยๆ drift สวยๆมาอืบโดนแซงอีกแล้วโดนแซงแล้วโดนแซงบ่อยจุง ในในตรัชมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหอยู่ที่สามอยู่ยังอยู่ที่สามอยู่มาอันดับสองแล้วอันดับสองแล้วอย่ามองหลังมองหลังแบบนี้พี่ใจคอไม่ดีเดี๋ยวพี่จะแพ้ขึ้นมาได้มาดิครับหืมเอายังไงครับ drift มาสวยๆโอ้ยทันหรือเปล่านะจะทันหรือเปล่านะ ไนตรัสโอ้โหได้แค่โอ้โหรอบรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายนึกว่าจบซะละมาอันดับหนึ่งเลยครับอันดับหนึ่งอะไรเนี่ยโอ้โหรถแรงจะจัด อะไรมันจะแรงขนาดนั้นครับคุณโอ้โหมา ขอบอกเลยศึกนี้มันจะต้องไปจบแค่นี้แน่มาโอ้โห drift แบบสวยๆมา สวยๆมา drift รอบนี้ก็ได้อืม อะไรวะเนี่ยเอ้ยมา แซงได้อย่างสวยงามโอ้โหได้ที่สอง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เราควรจะได้ที่หนึ่งนะครับ เฮ้ย นัก YouTube เด็กแค่อันดับที่สองเท่านั้นเองอ่ะ วิ ยังไงบุกมาสี่แต้มวิดูตารางแล้วมันเจ็บใจอีกแค่นิดเดียวเองเราตามติดตูดไปเลยนะวันนี้อย่างน้อยเราต้องได้บรอนซ์หนึ่งนะครับเอ้ยมาด้วยความมั่นใจกระโดดขึ้นรถจึงน้องแมวดูแบบน่ารัก น่ารักสุดๆไปเลยมาเราต้องออกตัวอย่างแรงสาม สอง หนึ่ง let's go มาดิครับโอ้โหออกตัวแรงกว่าใครเพื่อนอ่าฮะโอเค drift ผ่านสวนสาธารณะมาจังหวะนี้โอ้โหโดนชนโดนอุ้ยอะไรวะเนี่ยติดขัดเลยอืมมาแต่เราก็ได้ข้อดีตรงที่เรา drift บ่อยนั่นเองนะครับอุ้ยโอ้ย เวรกรรมเวรกรรมแท้ๆเวรกรรมแท้ๆมาดิครับมาดิครับจังหวะนี้ขึ้นเรือมา เราเราสามารถเร่งความเร็วได้ปะวะเวลาอยู่บนเรือนี่เราเร่งความเร็วได้ไหมครับคุณผู้ชม คือผมเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแต่ก็ยังโหดเหมือนผู้เล่นระดับตำนานอยู่นะครับอืมเอ้ยเป็นไงเป็นไงดู อะไรโอ้ยติดขอบติดขอบอุ้ยทำไมอยู่ที่ห้าแล้วเนี่ยไม่จริงเนี่ย ไม่จริงเนี่ยโอ้โหตะกี้นี่มันทางลัดงั้นเหรอ บ้าจริงเราก็นึกว่าทางตันนะนั่นน่ะ เวนแท้ๆมา โค้งมาสวยๆจังหวะนี้โค้งมาสวยๆครับ อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยชนชนไม่เอาอย่ามาขัดขวางอย่ามองหลังแบบนี้น้องอย่ามองหลังแบบนี้พี่ใจคอไม่ดีกลัวจะโดนแซง กลัวจะโดนแซงก่อนอุ้ยอุ้ยเวนเวนกรรมแท้ๆอืมจะแซงพี่ไปไหนหืมหืมน้องจะแซงพี่ไปไหนครับหืมโอ้โหอุ้ยโอ้โหติดอีกแล้วติดอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่จริงนะอุ้ยที่สองแล้วครับที่สองแล้วครับ ไม่เลวเกมนี้ถือว่าไม่เลวขอเป็นที่สองก็ได้นะครับ ขอเป็นอย่างน้อยขอเป็นที่สองก็ได้แต่อย่าที่โหลแล้ว <laughs> ถ้าเป็นที่โหลนี่อายเด็กตายเลยนะครับอายเด็กอีกแล้วเกมไหนก็อายเด็กนะครับอืมมา เราแข่งกันแค่สองแล้วอุ้ยเวนอย่าอย่าแซงเราแบบนี้อืมคุณคุณจะมาหักหน้าผมแบบนี้ไม่ได้นะครับอย่างน้อยผมต้องได้ที่สองละวะอย่างน้อยผมต้องได้ที่สองละวะมา มันอย่างไงกันครับมันอย่างไงกันครับหืมเส้นชัยอยู่ไหนเส้นชัยอยู่ไหนกันครับหืมผมจะต้องได้ที่หนึ่งต้องได้ที่หนึ่งแน่นอนมาจังหวะนี้ drift สวยๆ drift สวยๆมาน้อง drift สวยๆอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหติดอีกแล้วเวรกรรมเวรกรรมแท้ๆเลยอืมไนตรัสไนตรัสเตอร์หืม จืบโอ้โหมันขึ้นมันขึ้นตรงนี้ไม่ได้ไนตรัสอืมอะไรเนี่ยโอ้โหที่สอง อีกแล้วเหรอครับ โอ้อ้าวที่สามกันเหรอ อุ้ยพวกหัวเขียวได้ที่หนึ่งกับที่สองไปแต่ไม่เป็นไรบวกมาอีกสี่แต้มครับผม อีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันนะครับสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดอุ้ยทำไมรอนานน่ะตาเนี้ย เฮ้ยเออสิบวิคนเล่นเยอะนะครับเกมนี้ไม่น่าจะได้รอนานถึงหนึ่งนาทีแน่นอนด่านอะไรวะเนี่ยโอ้โหน้องแมวง่วงมาเลยนะ <laughs> ง่วงมาเลยนะวันเดือน ปี คำพูดคุ้นๆเจอที่ช่องไหนกันนะหืมออกตัวแรงกว่าใครเพื่อนออกตัวแรงกว่าใครเพื่อนโอ้โหมาแรงแซงทางโค้งมาแรงแซงทางโค้งกันเลยพวกคุณไนตรัสอีกรอบหืมเอายังไงคุณจะเอายังไงหืมยังไงกันครับไนตรัสอีกรอบหืมรีบมายาวๆไนตรัสอีกรอบหนึ่งโอ้โหคุณวินี่เข้ามา มาแรงจริงๆมาแรงจริงๆหืมหืมมันยังไงหืมโอ้โหตอนนี้สูสีมากนะครับ มาแต่เราก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่ดีนะหืมไม่มีใครอาจจะแย่งที่หนึ่งจากเราไปได้นะครับอุ้ยใครใครตามมาใครตามมาไม่ให้แซงอุ้ยอะไรเยอะโอ้โห รถเขาแรงจะจัดนะครับ อะไรเนี่ยหูตกมาอยู่ที่สามเฉยเลย ลอง drift บ่อยๆลอง drift บ่อยๆ เออ เอาดิ เอาดิ เอาดิยังไง drift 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 เล่น drift เล่นแล้วกัน <laughs> drift มา drift มาสวยๆลูก สวย สวยมาก มา drift อีกรอบ drift อีกสักรอบจะเป็นอะไรไปหืม ไหนจัสมาอีกรอบนึงโอ้โหจังหวะนี้จังหวะนี้แซงหรือเปล่าแซงหรือเปล่าครับหืม อือโอ้โหมามายังอยู่ที่สามยังอยู่ที่สามอยู่ยังอยู่ที่สามอยู่นะครับอืมมาไหนจัสอีกรอบรอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้ายแล้วครับจังหวะนี้ เราจะขึ้นไปอันดับหนึ่งได้หรือเปล่านะมา มาติดตามชมกันดูโอ้โหโอ้โห drift ยาวไหนจัส drift อีกรอบมา drift ยาวๆให้มันสวยๆให้โลกได้ลือหืมในจัส เออชึบจะแซงได้หรือเปล่าแซงได้หรือเปล่าหืมแซงได้หรือเปล่าครับแซงได้หรือเปล่าครับหืม ไหนจัสหูจังหวะนี้ต่างคนต่างในจัสยังไงยังไงครับ drift drift เล่นบ่อยๆ drift เล่นบ่อยๆอุ้ยสงสัยคงจะได้ที่สามแน่เลยตอนนี้ drift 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 ในจัสมาพอดีมาพอดีอย่าหวังว่าจะได้แซงอย่าหวังว่าจะได้แซงนะครับพวกคุณ drift เล่น drift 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 เก็บเกตเก็บเกตเก็บเกตจังหวะนี้โอ้โหจะแซงจะแซงมันเถอะจะแซงเราว่างั้นเถอะฝันไปเถอะครับฝันไปเถอะครับ ขอร้องอย่าฝันอย่าฝันกลางวันพวกคุณอย่าฝันกลางวันกันนะครับขอร้องอืมอืม มาโอ้โห ร้อนแรงจริงสองคนนี้อืดโอ้โหแซงโอ้โหยังไม่แซงบ้าจริง สิบวิโอ้โหที่สามไปซะงั้น โอ้โห แล้วดูคนได้ที่หนึ่งกับคนที่ได้ที่สามนะครับ <laughs> React โคตรแตกต่าง สุดยอด บอกมาสี่แต้มหูยบรอนซ์หนึ่งเลยครับผมเอาละครับสำหรับอ่า Kartraider Rush Plus ในวันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ Have a nice day see you around ผม ชายผู้นี้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งจริงๆเลยนะครับเนี่ย <laughs> พูดแล้วก็เศร้า